กลับสบายดีจ้า พี่น้องป้าจนค่ำจนมืด ให้นั่งคิงดังไฟเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ
ปีบอลลูกบอล
ลูกโป่ง
ลูกโป่ง มานาได้ลูกโป่งแม่ซื้อลูกโป่งให้ เอาหม้อในละหม้อหน่วยใหญ่นะล่างดีๆเด้อแล้วก็ไปเอาน้ำเทใส่
หอน
เฮ็ดอัน แนวแซ่บให้เด็กๆกินเฮ็ดก๋วยเตี๋ยว
อืม
เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวอนาถาให้กินกันเด้อ
ค่ะ
น้ำเอาน้ำกินผู้เด้อ เออ ขอสิมาเว่าพุ่นพวกคอมเมนต์นี่เนาะพวกคอมเมนต์คิด คิดต่างว่าซั่นซะ ก็บ่ได้ว่ากันดอกมี ก็ให้เม่นได้บ่เป็นหยัง
พ่อเฮ็ดดีก็ดอกกระเดียกัน
ให้ให้ให้เม่นได้แต่การเวลาหันเวลาคอยตอบกะ
เว้าอยู่หั่น
รับให้ได้คือกันอย่าสู้ว่าคอยด่า เอฟ ซี ถ้าบ่มาเสือกมาเว้าใส่เขาเขาบ่เว้าให้ขึ้นดอกคนน่ะ เว้าลักษณะว่าคือหมู่ข่อยนี่เอารักเอาเปรียบหลานนี่ได้
อืม
อืม ว่าคือว่าหมู่ข่อยนี่เอารักเอาเปรียบนางคิงนี่ เออ สุเจ้าบ่ได้มาเลี้ยงดูซอยหมู่ข่อยแหละ สุเจ้าอย่าเดือดร้อนขอบอกเราเด้ การเลี้ยงคนคนหนึ่งมันบ่ได้ใส่เงินร้อยสองร้อย เพื่อสิสิ้นเดือนเพื่อสิสิ้นปีมันเบิดหลายว่าซั่นซะแต่เฮาบ่ได้ว่าเฮาผู้เป็นน้าบ่าวน้าสาวนะเฮาเต็มใจ ดูแลกันอยู่แล้วเพราะว่าเขาคือสายเลือดเฮาเขาคือญาติพี่น้องเฮาเข้าใจบ่ อย่ามาหาติเว้าเออ ให้ตัวเองดูดีคนที่มาติว่าตัวเองดูดีน่ะคือคนที่คอมเมนต์ฮะแหละ ติมาเว้ามาติมาอันอันนั้นอันนี้เขาด้วยที่บ่ได้ฮู้จักว่าครอบครัวเขานี่เป็นแนวใด เออ โดยที่บ่ฮู้เลยว่าแต่ละมื้อมานี่ บ่าวเพชรสาวมลนี่เขาเฮ็ดหยังแหน่วันๆก็ไม่เห็นจะทำอะไร อืม ก็เฮ็ดคลิปมาเด้ซะ บ่เฮ็ดหยังก็เฮ็ดคลิปมาเด้ซะ ก็หน้าที่มันมีหน้าที่เฮ็ดคลิปก็เฮ็ดคลิปไป เฮ็ดลงไปจักผู้ใดเบิ่งบ่เบิ่งเฮาบ่ฮู้อันนี้
อืม
เฮาบ่สามารถบังคับจิตใจภายได้ แม่นบ่ล่ะ วันๆไม่ทำอะไรถ้าคนบ่เฮ็ดหยังน่ะพี่น้องเอ้ย บ่มีปัญญาผ่อนรถว่าซั่นซะปานนี้เขายึดเอาเบิดแล้วเฮือนซานบ่ได้ยัง รถราง อืม ถ้าคนบ่เฮ็ดหยังค่ะ เออบ่แม่นคือว่าเออให้เฮ็ดหันต้องเสียหญ้าบ่ต้องตัดหญ้าบ่อันนั้นมันเป็นงานในบ้านเฮ็ดยามใดก็บ่ล่ะบ่สายแต่งานที่เฮาต้องเฮ็ดคือเฮาต้องเฮ็ดแนวใดให้มันได้เงินแต่ละมื้อ เพราะว่าเวลาเงินสิ้นเดือนมาเออเฮาเงินเดือนเฮาออกเนาะเฮาได้จับเงินก้อน สองหมื่น สามหมื่น โอ้กูดีใจเด้กูได้จ่ายงวดรถกูกูได้จ่ายค่าน้ำค่าไฟกูกูได้ นี่น่ะกูได้เงินมาซื้อของนี่น้ำยาล้างจานกูบ่ได้ใช้แบบล้างน้ำเปล่าคือเขาจะเว้าหะนะ
อืม
อืม นี่คือมันคือปัจจัยนี่กูมีเงินซื้อยาสระหัวแบบนี้กูบ่ได้ซะแผบกูบ่ได้ซะแบบด้วยที่
เออไปละ
อันนั้นฮะ เอออัน เออไปไป ไปซื้อกับไปซื้อ อืม เขียวไปเขียวมานะสาวถา
บ๊ายบาย
คนเฮานะ
นี่
ลูกโป่งลูกไม่ใช่ปีโป้
ขาย YouTube มันบ่มีรายได้บ่แบบนี้หันโน่นนี่นั่นนะมันบ่มีผู้ใดอยากมาเฮ็ดดอก ถึกด่าก็อยู่หันถึกดูถูกก็อยู่หัน เออ อันนี้เฮ็ดย้อนว่าเออเฮามันบ่มีทางเลือก เฮาอยากไปเฮ็ดหันเฮ็ดนี่เฮาก็บ่มีทุนบ่มีฮอน การสิเฮ็ดหยังสักอย่างเฮาก็ต้องหนึ่งเฮาต้องมีทุนสองมาเฮาต้องมีเพื่อนมีฝูงมีอัน เพื่อนที่แนะนำสิ่งใดดีๆได้เพื่อนดีแนะนำดีเฮาก็ดีไป
อืม
คนเฮานะ บ่แม่นสิมาคือตื้นตื้นคือแต่ว่าเฮานี่ใส่ตลาดเจ้าของบ่เฮ็ดหยังกูสิเฮ็ดหยังบ่เฮ็ดหยังคือ คือสิของกูว่าซั่นซะกูเป็นเจ้าของเฮือน เออให้คิดเอาซะแบบน่ะ อืม ทุกเจ้าเคยบ่เอาลูกเอาหลานไปอยู่นำให้มันนั่งค้าขึ้นห่าง บ่กล้าใส่ลูกใส่หลาน
แม่เอ้ย แม่เอ้ย แต่คนปกติทั่วไปนะเขาต้องย่องเขาเด้ ว่าเขาเอาหลานมาเลี้ยงทั้งๆที่เขาก็มีทั้งงวดรถมีทั้งลูก
คอยบ่ได้ว่าเอาหลานมาเลี้ยงดอกคอยคิดซะว่าอัน แล้วแต่นางแล้วแต่นางคิง
นั่งอยากอยู่น้ำห้องช่วงนี้
อยาก คอยก็ว่าถ้าเจ้าบ่อยากอยู่ เจ้าก็เมื่อเด้อลูกหลานเด้อคอยบ่บังคับเจ้าคือเฮาอยู่นี่แหละ บ่ได้ตั้งเมื่ออยู่น้ำสาวอ่อนแน่อยู่น้ำสาวมนแน่อันนี้ถามความสมัครใจของหลานอยู่น้ำไผก็ได้ เออ ค่ะมันบ่อยากอยู่นะคือมันบ่อยากอยู่แล้วมันใหญ่แหละมันบ่อยากอยู่คือมันไปแหละแม่นคอยล่างไว้มันก็บ่อยู่มันบอกไอ้เพชร
แม่น
เออ ไผมันสิไปล่างคนใหญ่ เออ เขาปฏิมีสิทธิ์มีอำนาจใส่สิทธิ์ใส่อำนาจเพียงกับเขาเขาบ่แม่นพ่อแม่นแม่เขาเขาบ่แม่นเจ้าชีวิตเขา เขาเป็นแค่น้าสาวน้าบ่าว เออแต่ว่าแนวใดเสียเฮ็ดหยังมันบ่ดีกะแนวใดมันผิดนั่นเฮาก็บอกก็สอนเอาลูกหลานเฮา อืม การเลี้ยงหลานก็คือข่อยเว้าหั่นแหละหนึ่งมันก็ต้องใช้ค่าใช้จ่าย เออเฮาบ่ได้ว่าดอกในตรงนี้ค่ะมีหยังก็กินน้ำกันเบิดแล้วก็หาใหม่บ่มีแล้วก็นั่งแนมมึงหน้ากันแค่นั้นแหละ อืม เฮาน่ะย่องย่อคนที่ เพิ่นผู้ ผู้รักผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ใจดีผู้ผู้อยู่เบื้องหลังพุ่นว่าซะ เออ
อืม
สิซอยเฮาก็ได้บ่จำเป็นต้องมาออกสื่อ ผู้เพิ่นให้ก็มีนางคิงให้ข่อยน้องมนเด้อซื้อกับข้าวกับน้ำเด้อล่ะเด้อ พี่ให้ด้วยใจ เออ อันนี้ให้น้องมะนาเด้อค่านมเด้ออันนี้ค่านมร้านเด้อพี่ให้เด้อเฮาก็ดีใจ แม่นเท่าใดก็ดีใจ อืม นางคิงเด้อนี่เด้อป้าเอาให้เด้อลูกเด้อ บ่แม่นสิมาหาว่าหมู่ข่อยเอารักเอาเปรียบลูกหลานแบบนี้
โอ้ยบ่เอารัดเอาเปรียบดอก คนเราอยู่นำกัน
บ่าวเพชรแล้วละหักแท้ ขนาดข่อยยังบอกเลยว่าไอ้เพชรถามมันดู ถามว่ามันอยากอยู่บ่ถ้ามันบ่อยู่ให้มันเมื่อนะอย่าไปบังคับจิตใจมันคนเฮาถ้าบังคับจิตใจแล้วมันอยู่ยาก คับที่อยู่ยากคับกะไอ้หยังเขาเขาเอิ้นหยังก็
ครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยาก
เออนั่นแหละ บ่าวเพชรก็ถามมัน เฮาอยู่นี่แหละอยู่ไสก็อยู่มันว่ะ
ไปตื่นก่อนหลานข่อยคู่มื้อเลยพี่น้องคู่มื้อนี่ตื่นแต่ดึกพุ่นข่อย
อืม ตื่นมาก็สิเฮ็ดไปซังล้างถ้วยนึ่งข้าวกวาดเฮือนถูเฮือน
อืม อืม
ถูเฮือนก็สามมื้อถูเทื่อหนึ่งบ่แม่นมันสิเปื้อนคู่มื้อเฮือนก็ได้
บ่ซุมื้อนี้อันนั้นน้าบ่าวลงมานึ่งข้าวเองแล้วบ่ให้เพิ่นเฮ็ด
อืม อืม
เพิ่นเฮ็ดแต่กวาดเรือนกับล้างถ้วยสิบใบเพิ่นนั่นล่ะเฮ็ดช่วยเพิ่น
เฮ็ดโลด
อันล่ะข้อยก็
มีเสื้อผ้าค่ะโยนมาใส่ถังแล้วก็ปั่นเป่งน้ำใส่
อืม
แค่นั้น แสนจะสบายอันนางคิงอยู่น้ำข่อยนะ อืมน้องก็บ่ต้องเอามันมันใหญ่แหละ
อืม
เออบ่ต้องมันอันนั้นมิแต่ว่าคอยเบิ่งมันเล่นมีดเล่นผ้าแค่นั้น อืม
อันนอนนี่ก็บ่อยากอยู่นำเพิ่นปานใด
ถ้าเว้าขึ้นนี่เออ เว้าอันมิแต่เว้า เอาดีเขาตัวเองเบิดว่ะ มือมือบ่เห็นเฮ็ดหาหยังว่าซั่นห้วย
<chuckles>
กูบ่เฮ็ดหาหยังแล้วกูสิได้กินได้อยากใส่แล้วกูก็เฮ็ดนี่แล้วกูก็สู้ซ้ำกูสู้ได้นี่แหละ
อืม
เออคนเฮา สู้ไปนี่แหละ อืม
ว่าข่อยว่าจั่งซี้ได้แหม ว่าพูดเอาดีเข้าตัวเอง ที่แท้ไม่ได้ทำอะไรเลยทำท่ามาทำแต่หน้ากล้องว่าซั่น เอาเช่จังหวะจั่งซั้นว่า
โย การแสดงเลย
แต่กี้น่ะว่าข้อยขี้คร้านว่าข้อยขี้คร้านบ่เฮ็ดหยัง
อืม
บัดพอข้อยมาเฮ็ดหยังควรซุแนวซุมื้อข้อยอยากช่วยผู้เจ้าช่วยช่วยหลานช่วยเมีย
อืม ทำไมพูดว่าช่วยหลานล่ะ
อืม
เขามาอยู่ด้วย อืม
บอกไปแนวหนึ่งอีก
แมน พูดเอาดีเข้าตัวเองอย่าเห็นแก่ตัวว่าสัน อืมเพราะดูแล้ววันๆไม่ได้ทำอะไร อย่ามาว่าทำคลิปเห็นเห็นแล้วโอ๊ยพูดไม่ออกว่าสัน
อืม
เดี๋ยวเฮ็ดแนวใดซะ
ข้อยก็ว่า
เฮ็ดแนวใดเฮ็ดแนวใดมันจึงถืกใจมึงบ่
ข้อยว่า
ให้สุกูเฮ็ดแนวใดมันจึงถืกใจมึงบ่ถ้ามันถืกใจมึงมีทางเดียวมึงมารับเอาลิลลี่ไปอยู่นำมันถืกใจมึงบัดเลี้ยงรับเลี้ยงให้กูแน่เด้อ
อืม
นางเป็นคนไทยอยู่ไทยก็ได้ว่าซั่นซะ
อืม
ติดต่อมาเด้อติดต่อมาซะ ติดต่อมาทางเฟซกูก็ได้ทางไลน์กูก็ได้กูลงไว้อยู่ ติดต่อมาแล้วก็เอาไปเลี้ยง หางานให้นางเฮ็ด หาอาชีพให้นางเฮ็ด มันจังถืกใจมึง มันบ่แม่นลูกหลานมึงหรอกแต่ว่าให้มันถืกใจมึง กูน่ะเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานน่ะมันผิดใจมึงเข้าใจบ่ เออ กูเลี้ยงได้ก็กูก็เลี้ยงได้กินแต่เข่าหั่นแหละแต่ใช่กูเงินมีเงินลำคำเดือนให้ก็แล้วแต่เวลากูมีกูก็ให้เวลากูมีกูก็คือบ่ให้ อืม สั้นๆคำเดียวมีก็ให้ไม่มีก็ไม่ให้แต่ว่าได้กินบ่น้ำกูได้กิน ถ้าขี้คร้านบ่ให้กิน <laughs> เอาแบบนี้นะชัวร์ไหมโอเคไหม ถ้าขี้เกียจสันหลังยาวแล้วไม่ให้กินจะไปไสก็ไปว่าซั่นซะบ่ให้อยู่อีก อืม ถ้าอยู่น้ำกันก็ต้องช่วยกัน อืม ต้องดูแลของเงินของซานของน้าบ่าวน้าสาวก็ต้องดูแลสำของตัวเอง บ่ให้คิดว่าเอ้ยของสิบเจ้ารถตากแดดอยู่ก็ให้มันตากแดดอยู่หั่นบ่แม่น เห็นมันตากแดดก็จุงเขาห่ม เขาจะเอิ้นว่าคนหักคนแพง เออเฮาผู้เห็นเฮาก็เออเฮาเฮาบ่จำเป็นต้องไปย่องหลานกูคงจักความแต่เฮาบ่จำเป็นต้องไปย่องเสนามัน อืมเวลาเฮามีเฮาให้หลานโลด อืม นางคิงอยู่น้องข่อยแม่นว่าได้ เอฟ ซี ก็เห็นใจ เออเนี่ยก็ เพิ่นสิส่งเสื้อผ้ามาให้อีกอยู่นี่ ถ้ารับเด้อเพิ่นบอก พี่จะส่งเสื้อผ้าให้น้องคิงพี่สงสารแก อืม ดีส่ำใดอยู่นำสามนอยู่นำสะอ้นเราก็ดี ดีเบิดอยู่นำแม่มอนเราก็ดีเราเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเราก็บ่ได้ให้หิวแม่คอยนี่เราดีนะหนึ่ง แนวอยากแนวกินบ่เคยขาดในเฮือนในซานถึงสิบ่มีเงินเก็บคือเขาก็ตามแม่มอนเด้ออันนี้แต่ใดมาแต่น้อยจนใหญ่กว่าพูดแม่คอย อืม แนวอยากแนวกินเราบ่ให้ลูกหิวเสื้อผ้าหน้าแพรผู้ใดได้ใส่ยังก็ได้ใส่ อืม แม่คอยอันนี้ คนอื่นเขาบ่ฮู้ ร้านนี้เอาเป็นว่า อย่ามาเดือดร้อนเถอะ เรื่องเขาสิเป็นอะไรนะอืม ถ้าอยู่น้องกูนี่มีปัญหาเป็นขี้ข่านู่นนี่นั่นโอเคพี่น้องอืม สำนี่แหละ